สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน Sprunki phase ห้า Remake ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nammon ด้วยครับ
อืมที่ไอพูดนั่นแหละ <laughs> โอเค ไปกันเลย เอาละฮะคราวนี้ <laughs> คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คราวนี้มันของจริงฮะ มาของจริงกันเลยทีเดียว เพจห้าที่เป็นรีเมค เพจห้ารีเมค เพจห้ารีเมคก็มีด้วย อ่ะ มันจะรีเมคได้ขนาดไหน ไปดูกันเลย อ่ะ ตัวแรก โอเลน อู้ เฮ้ย เอาวะ เฮ้ย เฮ้ย เอนิเมชัน มันต้องอย่างนี้ดิ <coughs> อื้อหือ เอนิเมชันโคตรดีฮะ ต่อไปแรดดี้ อู้ กามหายไปแล้ว <laughs> กามหายไปแล้ว หรือใส่กามต่อเลย เอนิเมชันมันจะห่วยห่วยนิดนึง แต่เขาดูมัน <laughs> ถือว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปากมันไปอยู่ด้านล่าง <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห เอาว่ะ โอ้โห ฉาบน่ากลัวมาก ฉาบนี่จะเป็นดวงตาเหมือนเดิมอะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปฟันบอท หุย เฮ้ย เอาว่ะ ตึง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  มันต้องมาอย่างนี้ดิ เอาว่ะ เพจนี้มาว่ะ โอ้โห รีเมคขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เห็นต้นไม้อย่างชัดเจนเลย ต่อไป เกร หุย เฮ้ย เอาว่ะ คราวนี้คราวนี้เอนิเมชันดีขึ้นนะ ประมาณนี้ ต่อไปบัตร อุ้ย บัตรเปลี่ยนไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมัน มันเสียงเข้าประตูไปแล้ว อู้หู เออเลิกไปแล้ว โดนหนามแทง โอ้ เจ็บปวด เจ็บปวดทุกทรมานแล้ว โอ้โห วี อาร์ ช็อตไปแล้ว วี อาร์ เกิดเอิร์เออร์ ต่อไป โอเวกอุ้ย โอ้โห อุ้ย หน้าตา ดูหน้าตาดิ อุ้ย อะไรของมัน อืมเต็ง อุ้ย what the อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะ อะไรของมัน ไม่ได้เสียงติ้งติ้งติ้งไปละ เสียงตึงตึงอะไรโอ้โห อะไรเนี่ย พระอาทิตย์ซาตานไปละพระอาทิตย์แห่งซาตาน ต่อไป ดูเพล หุย โอ้ย เฮ้ยคราวนี้เขาทำดีว่ะ มันต้องอย่างนี้ดิ ดึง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  พญานาค อู้ ตึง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  ประมาณนี้ ต่อไปไซมอน ตึงหนึ่ง ตึงหนึ่งหนึ่ง อุ้ยเอาว่ะ โอเคต่อไป ทันเนอร์อู้ เอาละกลับไปเสียงเสียงอะไร วูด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  เริ่มร้องไม่ออกแล้ว ต่อไป ยังซ่าเหมือนเดิมเลย อะไรของมันเนี่ย ต่อไปเวนด้าอุ้ย โอ้ย เอาอ่ะ เวนด้าแกเป็นพญานาคตามไอ้นี่ละเอามาเปรียบเทียบดิ พญานาคเพสสาม อุ้ย What หัวหายไปแล้ว อะไรของมัน พี่หัวหายไปแล้ว หัวหายไปแล้ว หัวหายไปเลย ต่อไปเจวิน ปิดหน้าเหมือนเดิมฮะหน้ามิดไปแล้วฮะ หน้าโคตรมิดเลย ประมาณนี้ต่อไป เจ้าเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> เจ้าแบ็คใส่ไม่ได้แล้ว เจ้าแบ็คควบคุมสติไม่อยู่แล้ว เจ้าแบ็คควบคุมสติไม่อยู่แล้ว จะทำให้เขาไม่อยู่ <laughs> โอ้อะไรของมัน โอเค ลองรวมเพลงดิ หวังว่ามันจะไม่มีจังหวะแบบขัดข้องนะ อ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ ถือว่ามั่วอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวลอง ลองฟังคู่คู่เอะอะตัวนี้ อ้าวอ้าวยังมียังมีบั๊กอยู่เหมือนเดิม <laughs> อะไรของมันเนี่ยเฮ้ย ดูแกลเลอรี่ดิ โอ้ นี่ไง เฮ้ย ฮู้ นี่ไง <laughs> เอ่อเขารอด อืม ตาติดเชื้อ โอเค อันนี้ตายแล้วติดเชื้อติดเชื้อ ติดเชื้อติดเชื้อทำไมติดเชื้อกันหมดเลยเนี่ย อะไรทันเนอร์ตายแล้วทำไม ทำไมคนติดเชื้อเยอะจังอะ ฟันคอมพิวเตอร์กับไอ้คุณลุง เจวินยังรอดโอ้โหเฮ้ย ไอ้แบ็คแบ็คกลายเป็น อะไรเนี่ย ชื่อซ้อน อ๋อ <laughs> นี่ไงบั๊ก this is my girl this attack this is อะอะไรเนี่ย อ๋อสายขาด What หน้าจอโล่งอะไรเนี่ย What อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย เวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์ อือหือ อันนี้น่าจะประมาณเนี้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ สวัสดีครับ
ไม่ยอมออก อมยาอมไปแล้วเช้านี้